สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ กับรถสวยโดนใจ by เปรมไลออนคาร์นั่นเองนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับเรามีรถครอบครัวนะครับอเนกประสงค์นะครับ สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ และคันนี้นะครับหรือว่ารุ่นนี้นะครับเป็นที่ต้องการนะครับ ขายดีมากๆเลยนะครับ เป็นรถตู้พรีเมียมนะครับสามัญประจำบ้านอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ และคันนี้นะครับต้องบอกว่าราคาดีราคาพิเศษ มาจัดโปรราคาสุดว้าวกันไปเลยนะครับ ได้นะครับรุ่นนะครับตัว Elite นะครับจะเป็นรุ่นตัวกลางหรือรุ่นรองท็อปนั่นเองนะครับ ได้เบาะหนังนะครับ สิบเอ็ด ที่นั่งแล้วนั่นเองนะครับ และคันนี้ติดตั้งในส่วนของหน้าจอพร้อมกล้องมองหลังจอเพดานมีมาให้ครบแล้วออปชั่นแบบนี้นะครับ กับราคาดีมากๆเลยนะครับ และก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะพาไปชมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับพรีวิวนะครับ รอบคันนะครับ ทั้งภายในภายนอกตัวรถกันก่อนเลยครับ กับคันนี้เลยนะครับ Hyundai H-1 นะครับ สองจุดห้า Elite นะครับ มาในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ และได้เป็นสีดำยอดฮิตยอดนิยมด้วยนะครับ และราคานะครับ ค่าตัวออกห้างนะครับ รุ่น Elite รุ่นตัวกลางนะครับ หรือรุ่นรองท็อปนะครับ จะมีราคาอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับ หายไปแล้วกว่า ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ วันนี้นะครับ เหลือเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ได้ครับ Hyundai H-1 โฉมหน้าตั้งแบบนี้ได้สีดำยอดฮิตยอดนิยมแบบนี้นะครับ และนะครับสำหรับราคานี้นะครับก็มาพร้อมด้วยโปรโมชั่นของแถมแบบจัดหนักจัดเต็มตามสไตล์ร้านไลออนคาร์ของเราเลยนะครับ และนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมเลยว่ารุ่น Elite นะครับรุ่นตัวกลางตัวรองท็อปเนี่ยมีออปชั่นนะครับฟังก์ชันนะครับอะไรบ้างนะครับที่แตกต่างจากรุ่นท็อปนั่นเองนะครับเข้ามาเลยนะครับ และในส่วนของดีไซน์ด้านหน้านะครับ ต้องบอกว่าไม่แตกต่างเลยนะครับนี่ได้กระจังหน้าโครเมียมเป็นกระจังหน้าตั้งแบบที่เราเรียกกันนะครับเขาจะเป็นโฉมกระจังหน้าตั้ง เป็นเครื่องยนต์ เอ สอง นะครับตรงรุ่นนะครับไม่ได้แปลงโฉมแต่อย่างใดนะครับคันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะครับนี่และนะครับไฟหน้านะครับ multi-reflector นะครับไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ อันนี้นะครับสเปคเดียวกับรุ่นท็อปเลยนะครับไม่แตกต่างเลยนะครับล้อแม็กอัลลอยนะครับขอบ สิบหก นั่นเองนะครับคันนี้นะครับได้ยางฮันคุกนะครับปี สอง องพันยี่สิบสอง นะครับโอ้ใช้น้อยมากนะครับนี่ตุ่มยางนะครับหน้ายางดอกยางนะครับยังลึกๆนิ่มๆนะครับใช้ต่อได้อีกปี สอง ปีได้สบายๆเลยนะครับภายในซุ้มล้อต่างๆนะครับไม่มีคราบสนิมนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับมีวัดดูแลเช็คระยะตามระยะเลยนะครับกระจกมองข้างขนาดใหญ่มากนะครับมีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกมองข้างแบบนี้เลยนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับสีสันตัวรถนะครับเรียบร้อยมากๆนะครับพร้อมใช้เลยนะครับได้ดิสเบรกมาแล้วนั่นเองนะครับทั้งสี่ล้อแล้วนั่นเองนะครับและด้านท้ายนะครับนี่ไฟท้ายนะครับที่เป็นเอกลักษณ์นะครับของโฉมนี้เลยนะครับนี่สวยงามมากๆนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับและคันนี้ติดตั้งกล้องถอยนะครับหรือกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยนะครับโลโก้ Hyundai H-1 ตัว Elite นั่นเองนะครับนี่เวลาเปิดนะครับนี่ นี่ให้ดูเลยนะครับภายในนะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับมาจากศูนย์แล้วนั่นเองนะครับรอบคันนะครับทุกตำแหน่งทุกที่นั่งนะครับทั้ง สิบเอ็ด ที่นั่งเลยนะครับนี่เบาะใหม่มากนะครับเจ้าของเดิมก็ดูแลรักษารถดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราให้ดูนะครับอ่ารอยร่องน้ำนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะครับให้ดูเลยนะครับอ่าหัวน็อตนะครับไม่มีขันนะครับไม่มีถอดไม่มีขยับเลยนะครับคันนี้นะครับโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับและร้านไลออนคาร์ของเรารับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับและเบาะแถวสุดท้ายนะครับเราสามารถนะครับเลื่อนนะครับเดินหน้าถอยหลังได้เลยนะครับสำหรับรถ Hyundai H-1 นะครับนี่พอเลื่อนขึ้นไปนะครับเราก็จะเอาของเอากระเป๋าเดินทางนะครับสัมภาระวางตรงนี้ได้เลยนะครับและยังใส่ในส่วนของพรมเข้ารูปเป็นพรมกระดุมนะครับใส่ให้รอบคันแบบนี้เลยนะครับนี่หรือเรานะครับเวลาจะนั่งนะครับเราก็เลื่อนถอยออกมาแบบนี้นะครับนี่ให้เข้าล็อกแบบนี้นะครับง่ายได้สะดวกสบายมากๆเลยนะครับและนะครับออปชันด้านในเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมกันและนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับสำหรับ Hyundai H-1 คันนี้นะครับภายในนะครับเรียบร้อยนะครับยังดูดีนะครับไม่มีช้ำไม่มีโทรมเลยนะครับได้มากุญแจรีโมทแบบนี้นะครับมีครบสองชุดนะครับกุญแจจริงกุญแจสำรองมีให้ครบนะครับอ่าเราสามารถเสียบนะครับบิดสตาร์ทได้เลย นี่โหเสียงเครื่องแบบนิ่มมากนะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับดีเซล สองพันห้าร้อยซีซี เป็นเครื่อง เอ สอง แล้วนั่นเองนะครับและเดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับให้ดูนะครับจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับสีเบจหรือสีครีมแบบนี้นะครับปีกเบาะนะครับยังแน่นยังตึงนะครับไม่มีช้ำไม่มียับไม่มีโทรมเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับนี่ให้ดูเลยนะครับแผงประตูนะครับโทนเดียวกับเบาะเลยนะครับโทนสีเบจอ่ามีหนังจับจีบต่างๆนะครับมือจับเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับอ่าคอนโซลด้านหน้านะครับเขาจะเป็นพลาสติกนะครับนิ่มๆแบบนี้นะครับมีแอร์แบ็กระบบความปลอดภัยคู่หน้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีรอยขีดข่วนรอยกระแทกแต่อย่างใดนะครับมีช่องเก็บของนะครับทางด้านบนและด้านล่างนั่นเองนะครับและสำหรับอ่าดีไซน์นะครับหน้าจอนะครับ อ่าคันนี้นะครับเป็นรุ่น Elite หรือรุ่นตัวกลางเนี่ยของเดิมสเปคโรงงานนะครับจะเป็นเทปธรรมดานั่นเองนะครับแต่คันนี้มีการอัปเกรดนะครับใส่ในส่วนของหน้าจอนะครับ Pioneer นะครับก็รองรับในส่วนของมีเดียพื้นฐานทั่วไปนะครับอ่า ซี ดี นะครับอ่า ดี วี ดี นะครับเชื่อมต่อบลูทูธอ่าวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ต่างๆนะครับและมีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยเวลาเราใส่อ่าใส่เกียร์ อาร์ หรือเกียร์ถอยหลังเนี่ยเขาก็จะมีภาพพร้อมด้วยอ่าเซ็นเซอร์กระยะถอยมาให้ครบแล้วนั่นเองนะครับระบบแอร์นะครับจะเป็นแอร์อนาล็อกแบบนี้นะครับอันนี้แอร์ด้านหลังอันนี้แอร์ด้านหน้านั่นเองนะครับมีช่องนะครับเสียบ ยู เอส บี นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ต่างๆนะครับอ่า power outlet ตรงนี้นะครับเกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้นะครับและคอนโซลตรงนี้ให้ดูเลยนะครับใหม่มากนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับอ่าไม่มีรอยสึกรอยถลอกแต่อย่างใดเลยนะครับคันนี้นะครับดูแลดีมากๆเลยอ่าและสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับใช้น้อยมากนะครับใช้ไปเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับและรถมีประวัติดูแลเช็คระยะตามระยะเลยนะครับและนะครับพวงมาลัยนะครับจะได้เป็นพวงมาลัยหนังมาแล้วนั่นเองนะครับมีโลโก้ Hyundai แอร์แบ็กที่พวงมาลัยนะครับและยังมีปุ่มสั่งการเพิ่มเสียงลดเสียงเป็นขึ้นเป็นโหมดจากพวงมาลัยก็ได้อีกหนึ่งจุดนั่นเองนะครับและนะครับอ่าคันนี้นะครับอ่าถึงรอบไปดีนะครับพิเศษไปเลยนะครับของแถมแบบจัดเต็มนะครับและคันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะฟรีนะครับถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับจากศูนย์ Hyundai ให้นะครับเป็นของใหม่เลยนะครับให้ลูกค้ากันไปเลยนะครับอ่าได้นะครับของใหม่ใช้ต่อกันได้อีก หมื่น กิโลเมตรกันไปเลยนะครับและสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับคันนี้นะครับเขาจะเป็นประตูธรรมดานั่นเองนะครับสำหรับรุ่น Elite หรือรุ่นตัวกลางหรือรุ่นรองท็อปเนี่ยเขาจะเป็นประตู manual หรือประตูธรรมดานะครับอ่าลูกค้านะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับระบบประตูไฟฟ้าเลยนะครับว่ามันจะค้างจะช้าจะอืดนะครับรุ่นนี้นะครับก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการบำรุงรักษาเลยนะครับส่วนเบาะนะครับจะได้เป็นเบาะหนังนะครับของเดิมจากศูนย์มาแล้วนะครับรอบคันนั่นเองนะครับเบาะเป็นเบาะหนังแท้แบบนี้นะครับเป็นหนังนะครับสลับกับหนังลู่นะครับเป็นดีไซน์ของเขานะครับสวยงามลงตัวนะครับเบาะไม่มีช้ำไม่มียับไม่มีขาดเลยนะครับทุกตำแหน่งนะครับเบาะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่นะครับยังแน่นยังตึงมากๆเลยนะครับฝ้าเพดานนะครับสะอาดมากๆเลยนะครับระบบแอร์นะครับด้านหลังนะครับจะมีแอร์นะครับที่หลังคาตรงนี้นะครับสองฝั่งนี้หกช่องเลยนะครับแอร์เย็นมากๆนะครับสำหรับ Hyundai นะครับและคันนี้นะครับติดตั้งในส่วนของทีวีเพดานนะครับมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับโหหน้าจอใหญ่มากๆนะครับคันนี้นะครับเขาจะในรองรับในส่วนของอ่าเวลาที่เราเปิด ซี ดี ดี วี ดี จากเครื่องเล่นด้านหน้านะครับก็จะ sync ภาพมาที่อ่าหน้าจอเพดานตรงนี้นะครับเสียงก็จะเป็นเสียงรวมนะครับภายในห้องโดยสารนั่นเองนะครับเวลาที่เราไม่ใช้เราก็ปิดนะครับแบบนี้เลยนะครับอ่าและเดี๋ยวผมจะครับจะพาไปชมนะครับในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะครับภายในเครื่องยนต์และโปรโมชั่น ราคาพิเศษด้านหน้ารถกันครับ และนี่นะครับจะเป็นโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถภายในเครื่องยนต์อ่าบอดี้เดิมๆนะครับแก้มสองฝั่งซ้ายขวาน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะครับไม่มีขันไม่มีถอดนะครับแผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะครับสองฝั่งซ้ายขวานะครับต้องเหมือนกันแบบนี้นะครับและร้านเรานะครับไลออนคาร์นะครับรับประกันโครงสร้างตัวรถให้เลยนะครับว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ common rail ดีเซลนะครับ สองจุดห้า ลิตร หรือ สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับจะเป็นเทอร์โบนั่นเองนะครับนี่เป็นเครื่องยนต์ เอ สอง นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านั่นเองนะครับเครื่องตัวนี้นะครับอึดถึกทนมากๆนะครับดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิกนะครับอ่าขึ้นเหนือล่องใต้นี่สบายเลยนะครับในเวลาปิดนี่แค่นี้เองนะครับและนะครับเป็นยังไงบ้างครับผมพามาชมนะครับมารีวิวนะครับทั้งภายในภายนอกนะครับของตัวรถคันนี้นะครับสวยถูกใจลูกค้าไหมครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาในส่วนของรถครอบครัวรถตู้พรีเมียมนะครับเป็นพรีเมียม สิบเอ็ด ที่นั่งแบบนี้นะครับต้องห้ามพลาดคันนี้เลยนะครับราคาต้องบอกว่าสุดว้าวมากๆนะครับวันนี้นะครับเราจัดให้ในราคาสุดพิเศษไปเลยนะครับราคาวันนี้นะครับเหลือเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับซื้อสดนะครับก็ไม่มีบวกแวตนะครับฟรีค่าโอนของแถมจัดเต็มนะครับซื้อจัดไฟแนนซ์พิเศษไม่แพ้กันเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับกรณีฟรีดาวน์นะครับจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับนานสูงสุดถึง เจ็ด ปีนะครับดอกเบี้ยพิเศษนะครับก็ถูกมากนะครับเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับของแถมนะครับจัดเต็มนะครับตามสไตล์ร้านไลออนคาร์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะครับฟรีน้ำมันให้เต็มถังวันรับรถนะครับติดตั้งกล้องหน้ารถให้ใหม่หนึ่งเครื่องนะครับมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับทั่วประเทศนะครับแถมฟรีให้หนึ่งปีเต็มนะครับและยังไม่พอเท่านั้นนะครับซื้อรถกับทางร้านไลออนคาร์ของเรานะครับลูกค้าจะได้บริการหลังการขายการรับการเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับมีเอกสารระบุนะครับเป็นลายลักษณ์อักษรแบบชัดเจนตรงไปตรงมาอย่างแน่นอนนะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดที่ไม่สะดวกมานะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับเรามีไฟแนนซ์บริการนะครับวิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารนะครับฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับผลไฟแนนซ์อนุมัติแล้วลูกค้าไม่สะดวกมารับรถนะครับเราก็มีบริการนะครับจะส่งรถฟรีนะครับถึงหน้าบ้านลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับและนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ง่ายมากๆนะครับสามารถติดต่อนะครับหรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ TikTok เว็บไซต์นะครับหรือจะโทรเข้ามานะครับสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์สอบถามค่างวดนะครับหรืออยากจะวิดีโอคอลนะครับดูรถจริงกันแบบตัวต่อตัวทุกซอกทุกมุมกันอย่างละเอียดกว่านี้นะครับก็ได้อีกเช่นกันนะครับสนใจนะครับต้องรีบต้องไวเลยนะครับรถสวยราคาดีราคาพิเศษราคาโปรโมชั่นแบบนี้นะครับอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับและก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถนะครับเราจะทำการล้างขัดเคลือบสีทำสปาฆ่าเชื้อให้ใหม่ อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบนั่นเองนะครับ ลูกค้าจะได้รถสวยนะครับ สภาพนางฟ้าพร้อมใช้งานกันอย่างแน่นอนนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมมารีวิวคันนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ รบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ทุกช่องทางด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการติดตามของเรานะครับ และนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ผมจะมารีวิวคันไหนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ